สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้องนะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักนั่นเองค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูน้องจะมาสอนในเรื่องสัตว์ป่านะคะ เด็กอยากรู้ไหมคะว่าสัตว์ป่ามีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วงั้นเราไปเรียนรู้กันเลย วันนี้ครูน้องมีทั้งภาพสัตว์ป่าให้เด็กๆได้ดู และก็มีเสียงของสัตว์ป่านะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์ตามคุณครูน้องด้วยนะคะ งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะเด็กๆ ไปเลย หนึ่ง elephant elephant ช้าง E L E P H E N T elephant ช้าง สองนะคะ lion lion สิงโต L I O N lion lion สิงโต คำที่สามนะคะ tiger tiger เสือ T I G E R tiger tiger เสือ คำที่สี่นะคะ deer deer D double E R deer กวาง คำที่ห้านะคะ hippo hippo H I double P O hippo แปลว่า ฮิปโป เด็กๆคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ป่าไม้นะคะจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านั่นเองค่ะ แล้วถ้าปริมาณของป่าไม้ลดลงนะคะ สัตว์ป่านะคะก็จะลดลงไปอีกด้วยนะคะ เกิดจากมนุษย์ไล่ล่านะคะเด็กๆ แล้วก็เกิดจากสัตว์บางชนิดนะคะสูญพันธุ์นั่นเอง เด็กๆต้องควรรักษาอนุรักษ์สัตว์ป่าไว้นะคะ วันนี้คุณครูน้องมีเกมจับคู่มาให้เด็กๆเล่น งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆมาช่วยคุณครูจับคู่ภาพกับเงากันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นเงาช้าง เด็กๆคะเงาช้างจะเป็นยังไงนะ งั้นเรามาดูเงาที่หนึ่งกันเลย เงาที่สอง และเงาที่สามค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ คุณครูน้องจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลา คำตอบก็คือข้อสองนั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆ สุดยอดมากเลยค่ะ เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมวันนี้สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณน้องจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำอีกนะคะ ไว้พบกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย